ปีนี้ฉันอายุครบ 80 ปีพอดีเป็นวัยที่ใครๆ ก็ว่าควรจะได้อยู่อย่างสงบสุขพร้อมหน้า พร้อมตาลูกหลานแต่ฉันกลับต้องนั่งซึม กระทืออยู่เพียงลำพังในห้องเล็กๆกับแคบ ผนังลายพร้อยไปด้วยรอยเชื้อรามองออกไปนอก หน้าต่างก็เห็นเพียงกำแพงร้าวของบ้านข้าง หาวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของตาลำสามี ของฉันเขาจากไป 12 ปีแล้วทิ้งให้ฉันอยู่ สู้ชีวิตกับลูก3 คนเป็นชาย2 หญิง1วัน ที่เขาเสียพวกมันยืนข้างลงโสดพร้องให้ ฟูมไฟสัญญาว่าจะดูแลแม่แทนพ่อให้ดีที่สุดแต่บัดนี้ฉันกลับรู้สึกเหมือนตัวเอง เป็นส่วนเกินในครอบครัวของตัวเองเช้าตรู่ ฉันตื่นมาจัดสำหรับอาหารคาวหวานเพื่อไหว สามีอาหารแต่ละจานคือความทรงจำคือสายใย รักของสามีภรรยาที่ผูกพันกันมาค่อนชีวิต ฉันแอบใช้ชายเสื้อซับน้ำตาตอนที่วางจาน ข้าวเหนียวขาวลงบนหีบูชาส่วนธูปหลายดอกใน มือนั้นก็สั่นเทาอยู่ครู่ใหญ่กว่าจะจุด ติดลมที่พัดโชยเข้ามาเบาๆทำให้รูปถ่ายของ ตาหลำสั่นไหวราวกับว่าเขากำลังตำหนิฉัน ที่รักษารังอนอฟอุ่นไว้ให้ลูกๆไม่ได้ข่ม สันลูกชายคนโตไม่ได้โทรศัพท์มาหาหลาย เดือนแล้วเขาเป็นถึงหัวหน้าแผนในบริษัท รับเหมาก่อสร้างบ้านหลังใหญ่รถคันสวย ภรรยาของเขาก็เอาแต่โวตรำอวดรวยให้ใคร ต่อใครได้รับรู้ผ่านหน้าจอโทรศัพท์แต่ ครั้งสุดท้ายที่ฉันไปบ้านเขาคือเมื่อปี ที่แล้วตอนที่ขาเพิ่งผ่าตัดเดินเหินไม่ สะดวกอยู่ได้เพียง3 วันลูกสะใภ้ก็พูดไป เปรยๆว่าบ้านมีคนแก่เด็กๆนอนไม่เต็มอิ่ม เลยข้าฉันหน้าชารีบเก็บข้าวของแล้วนั่ง รถกลับกลางดึกธนาลูกชายคนรองเมื่อก่อน เป็นคนเรียบร้อยอ่อนน้อมแต่พอแต่งงานไปก็ เหมือนกลายเป็นคนละคนมีว่าอะไรก็เชื่อ ฟังไปเสียหมดครั้งหนึ่งฉันโทรไปขออยู่ ด้วยสัก 2 ถึง 3 เดือนเพราะปวดกระดูกสันหลัง มันกลับบอกว่าแม่อยู่บ้านนั่นแหละสบาย แล้วพวกผมไปทำงานกันทั้งวันไม่มีใครดูแล แม่ได้หรอกฉันหัวเราะแห้งๆแต่มือสั่นจน ต้องรีบวางสายไปไม่มีใครถามสักคำว่าฉันมี เงินพอใช้จ่ายมยหนาวหรือหิวบ้างหรือเปล่า เงินเบี้ยคนชราเดือนละไม่กี่ร้อยบาทพอให้ มีชีวิตอยู่ได้หากจะเรียกว่าแค่ประทัง ชีวิตระดับ ลูกสาวคนเล็กเมื่อก่อนติดแม่ที่สุดแต่พอได้สามีรวยฉันก็ไม่กล้าไปเยี่ยมเยียนทุก ครั้งที่โทรไปเธอก็จะบอกว่าไม่ว่างหรือ ไม่ก็หนูประชุมอยู่ข้าแม่ไว้คุยกันใหม่นะ ค่ะแล้วก็ตัดสายทิ้งไปฉันเคยคิดว่าอย่าง น้อยลูกสาวคงจะเข้าใจเราแต่เมื่อ3 เดือน ก่อนฉันล้มในห้องน้ำโทรหาดาเธอกลับตอบ ยังไม่ใส่ใจแม่แก่แล้วก็ต้องระวังหน่อย สิ หนูเตรียมตัวจะไปทำงานที่สิงคโปร์ประโยค เบาๆแต่กลับทำให้ฉันหนาวไปทั้งตัวฉันเคย อุ้มเธอวิ่งฝ่าฝนไปสถานีอนามัยตอนที่เธอ เป็นไข้ชักแต่ตอนนี้ฉันล้มในบ้านเธอกลับ จะไปทำงานต่างประเทศป่ายนี้ฉันนั่งรอลูก แต่ละคนมาไว้พ่อของมันแต่รอทั้งวันกลับมี เพียงยายโยอนเพื่อนบ้านที่แวะมาจุดธูปให้ แล้วยัดห่อข้าวต้มมัดร้อนๆกับโจ๊กถ้วย หนึ่งใส่มือฉันยายบอกว่าเห็นยายนั่งอยู่ คนเดียวแล้วอดสงสารไม่ได้ฉันยิ้มทั้งที่ ในคอติดตันจนกลืนโจ๊กคำแรกไม่ลงเมื่อค่ำ ลงสำหรับอาหาร3ชุดที่ฉันเตรียมไว้ก็ เย็นเชือดรูปถ่ายของตาลำดูเหมือนจะมืดลง เพราะควันธูปที่ลอยวงเวียนฉันนั่งอยู่ ข้างสำรับข้าวที่คลุกกับน้ำตาพลางกระซิบ กับสามีในใจพ่อหลามเอ๋ยพวกมันทิ้งฉันกัน หมดแล้วแต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าวันต่อต่อไปจะ ยิ่งขมขื่นกว่านี้อีกหลายเท่าและฉันก็ยัง ไม่รู้ว่าคนที่ฉันเคยคิดว่าเป็นเพียง เพื่อนบ้านใจดีจะกลายเป็นแสงสว่างสุดท้าย ในชีวิตของฉันเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ฉัน ยังไม่ทันได้ล้างหน้าเสียงโทรศัพท์บ้านก็ ดังขึ้นแสบแก้วหูฉันรีบเดินออกไปพยายาม ไม่ให้เก้าอี้พลาสติกชนเข้ากับขาข้างที่ เจ็บปลายสายคือเสียงของลูกชายคนโตคมสัน แม่ครับบ่ายนี้พวกผมจะแวะเข้าไปมีเรื่อง อยากจะปรึกษาหน่อยฉันยืนนิ่งกันไปชั่ว ครู่นานๆเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้ยินคำว่า พวกผมจากปากเขาวันครบรอบวันตายของพ่อมัน ไม่มาแต่ตอนนี้กลับบอกว่ามีเรื่องอยากจะ ปรึกษาฉันไม่ได้ถามอะไรต่อเพียงแค่ขานรับ เบาๆแล้วนั่งหมอมองออกไปนอกชานตกบ่ายวัน นั้นตรงเวลา 15 นาฬิกาลูกทั้ง3คนของฉัน ก็ยกโขงกันมาแต่ละคนขับรถมาคนละคันจอดจน เต็มลานหน้าบ้านที่เล็กเท่าแมวดิ้นตายฉัน กำลังวนอยู่กับการเช็ดกาน้ำชาที่ปากบิน พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นพวกมันเดินเข้ามา คมสันทำหน้าครึ้มธนามองซ้ายมองขวาที่นั่นไม่ไหวก็มาอยู่ที่นี่นะฉันจะหุง ข้าวให้กินชวนคุยทุกวันฉันไม่รังเกียจ หรอกว่ายายจนคำพูดนั้นช่างเบาหวิว แต่ทำไมถึงทำให้ฉันร้องไห้ออกมาได้เป็น ครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันร้องไห้เหมือน เด็กๆเพราะมีคนมองเห็นคุณค่าความเป็นคนใน ตัวฉันไม่ได้มองว่าเป็นภาระฉันไม่คาดคิด เลยว่ายายูรอนหญิงหลังค่อมคนนี้จะเป็นคน ที่อยู่กับฉันไปจนถึงลมหายใจสุดท้ายและ ฉันก็ไม่คาดคิดอีกเช่นกันว่าการประชุมอัน เรียบง่ายของลูกๆในวันนี้เป็นเพียงจุด เริ่มต้นของการคำนวณที่แสนเจ็บปวดยิ่ง กว่าอีกหลายเท่าตัว3 วันหลังจากการ ประชุมครอบครัวธนาลูกชายคนเล็กก็ขับรถมา รับฉันยังคงเป็นรอยยิ้มแบบเดิมๆชุดทำงาน เรียบกริบแต่สายตากลับหลบเลี่ยงทุกครั้ง ที่ฉันมองไปแม่เอาของออกมาหรือยังครับธนา ถามขณะก้าวเข้ามาในลานบ้านฉันพยักหน้าเบา หาพลางชี้ไปที่ถุงผ้าสีซีดใบหนึ่งข้างในมี เสื้อผ้าเก่าๆไม่กี่ชุดห้อยยาแก้ปวด กระดูกรูปถ่ายของตาหลำและสมุดบัญชีเงิน ฝากที่ฉันไม่เคยบอกให้ใครรู้ทรัพย์สิน ทั้งหมดของฉัน 450,000 บาทเป็นเงินที่ เก็บหอมริบจากเงินบำนาญและเงินเล็กๆน้อยๆจากการขายของในสวนเมื่อก่อนฉันไม่ ได้เอาอะไรไปมากมายนักอย่างไรเสียฉันก็ ไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนและ ในวัยนี้ก็ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าที่นอน อุ่นๆและคนคุยด้วยในยามค่ำคืนต่อระหว่าง ทางเงียบตลอดทางนานๆครั้งฉันจะเหลือบมอง ผ่านกระจกมองหลังและได้เห็นใบหน้าของลูกชายตัวเองเด็กที่เคยร้องไห้โฮเมื่อฉันตี เขาหนึ่งทีเพราะหนีเรียนตอนนี้กลับดูเย็น ชาปราศจากความรักความผูกพันใดๆลูกรู้ ว่าบ้านพักนั่นดีหรือเปล่าฉันถามที่นี่คน รู้จักแนะนำมาครับมีห้องส่วนตัวหมอเข้าเวร ตลอดแม่ไปพักผ่อนที่นั่นสบายใจได้เลยธนา ตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบฉันไม่ได้ถามอะไร ต่ออย่างไรเสียการตัดสินใจก็ถูกพวกมัน กำหนดไว้แล้วตอนนี้ฉันเป็นแค่คนที่ต้องทำ ตามบ้านพักคนชราตั้งอยู่ชานเมืองประตู ใหญ่สะอาดสะอ้านป้ายแขวนไว้อย่างเป็น ระเบียบศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านแสงอรุณ ชื่อฟังดูอบอุ่นแต่ใจฉันกลับหนาวเหน็บ ก้าวลงจากรถฉันไม่ได้มีใครมาด้วยนอกจาก ตัวฉันเองพยาบาลสาวคนหนึ่งนำฉันเข้าไปใน ห้องคุณยายพักที่นี่นะคะห้องนี้โปร่งมี ห้องน้ำในตัวถ้าต้องการอะไรกดกริ่งได้เลย ค่ะคืนนี้มีโจ๊กหัวใจคุณยายทานได้ใช่ไหม คะฉันฝืนยิ้มพลันนึกถึงยายโยรอนถ้าหากยาย โยนอยู่ที่นี่คงจะบ่นฉันว่าดื่มน้ำเปล่า น้อยเกินไปคงจะยัดขนมกล้วยร้อนๆใส่มือ แล้วบอกว่ากินซะจะได้มีแรงดุจจาลูกหลาน เมื่อทาขับรถกลับไปฉันมองตามเงารถสระอีไม้เอกค่อย หาเล็กลงจนลับสายตาเขาไม่หันกลับมาไม่ได้ กอดไม่ได้สั่งเสียทิ้งไว้เพียงแม่คนหนึ่ง กับสี่เหลี่ยมผนังขาวโพลนและเตียงนอน ที่ไม่คุ้นเคยฉันนั่งมองนาฬิกาแขวนผนัง อย่างเงียบงันเข็มวินาทียังคงเดินไป อย่างสม่ำเสมอเย็นช้าและไร้ความรู้สึก เหมือนกับช่วงเวลาหลายปีที่ลูกได้เหยียบ ย่ำลงบนหัวใจของแม่แก่ๆคนนี้คืนแรกในบ้าน พักฉันนอนไม่หลับห้องเงียบสงัดเกินไปได้ ยินเพียงเสียงหายใจแผ่วเบาของคุณยายนอน ห้องข้างๆฉันดึงสมุดบัญชีมีเงินฝากออกมา เปิดทีละหน้าเหมือนพลิกความทรงจำกลับไป ทุกครั้งที่ถอนเงินคือค่าหยุกยาของตาหลำ คือค่าเล่าเรียนและค่าสินสอดของลูกๆฉัน ปล่อยโฮออกมาไม่ใช่เพราะน้อยใจแต่เพราะ สงสารตัวเองทำงานหลังขดหลังแข็งมาทั้ง ชีวิตเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อจะได้ อยู่อย่างสุขสบายในบ้านปลายแต่สุดท้าย กลับต้องมานอนอยู่ที่นี่โดดเดี่ยวเหมือน ใบไม้ใบสุดท้ายของฤดูกาลที่ยังไม่ทันได้ ร่วงหล่นเช้าวันรุ่งขึ้นยายวันโทมายายไป แล้วฉันคิดถึงแย่เลยบ้านเงียบไปถัดตามี อะไรก็โทรหาฉันนะฉันซื้อซิมใหม่นี่ก็ เพื่อโทรหายายโดยเฉพาะเลยนะฉันหัวเราะออก มาทั้งที่น้ำตารินไหลลงหมอนในขณะที่ลูก นายไส้กำลังวุ่นวายอยู่กับการคำนวณผล ประโยชน์แต่เพื่อนบ้านคนนอกกลับเป็นห่วง เป็นใยเรื่องอาหารการกินและการนอนหลับของ ฉันหัวใจฉันกลับมาอุ่นๆอีกครั้งเป็น ครั้งแรกในรอบหลายวันฉันกลับไม่รู้เลยว่าที่ที่ฉันอยู่ที่ที่ถูกเรียกว่าศูนย์ดูแล กำลังจะกลายเป็นสถานที่ที่ลูกๆของฉันใช้ เริ่มต้นเกมกระดานที่เต็มไปด้วยการวางแผน โดยมีฉันเป็นหมากตัวหนึ่งบนกระดานนั้นฉัน อยู่ในบ้านพักคนชราได้ครบ7 วันพอดีก็มี เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นป่ายวันนั้นฝนตก กระหน่ำลงมาอย่างไม่มีปี้มีขลุ่ยสายฝน โปรยปลายกระทบหลังคาสังกะสีดังราวกับเสียง ถอนหายใจของฟ้าดินขณะที่ฉันกำลังง่วน อยู่กับการจัดของ2 ถึง 3 ชิ้นในตู้พยาบาลก็ นำกล่องข้าวเข้ามาให้บนฝากกล่องมีกระดาษ แผ่นเล็กแปรอยู่เขียนว่าลูกชายคุณยายฝาก มาข้าสั่งว่าให้ทานให้หมดฉันแปลกใจเล็ก น้อยฝากข้าวมาหรือเมื่อนั้นไม่ได้มีอะไร พิเศษหมูทอดชิ้นหนึ่งผักบุ้งลวกและแกงจืด ฟักแต่คงเพราะเป็นข้าวที่ลูกชายส่งมาฉัน จึงกินจนหมดเกลี้ยงรู้สึกว่ารสชาติมัน เข้มข้นกว่าปกติ ฉันถึงกับไม่ยอมให้เหลือข้าวแม้แต่เม็ด เดียวพอกลางคืนเพิ่งจะเตรียมตัวเข้านอนก็ มีเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเข้ามาในห้อง พร้อมกับกระดาษปึกหนึ่งคุณยายคะมีคนใน ครอบครัวฝากเอกสารมาเข้ารบกวนคุณยายช่วย เซ็นยืนยันข้อมูลการเข้าพักหน่อยค่ะฉัน รับมาแล้วพลิกดูแต่กลับไม่ใช่เอกสารของ บ้านพักคนชรามันเป็นสำเนาบัตรประชาชนของ ฉันพร้อมกับใบแจ้งอะไรสักอย่างที่เต็มไป ด้วยตัวอักษรเล็กจิ๋วด้านบนสุดมีหัวข้อ ว่าหนังสือมอบอำนาจในการจัดการทางการเงิน ฉันขมวดคิ้วนี่มันไม่ใช่เอกสารของบ้านพัก นี่ฉันถามหญิงสาวคนนั้นยิ้มเจื้อนเจื้อนหนู เองก็ไม่ค่อยแน่ใจค่ะคนที่บ้านคุณยายบอก ว่าฝากให้เซ็นด่วนถ้ามีอะไรไม่ชัดเจน พรุ่งนี้ทางบ้านจะขึ้นมาอธิบายเพิ่มเติม ข้าฉันไม่เซ็นรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบ มาพาในฐานะแม่ฉันเคยหลอกล่อลูกให้น้อง นอนหลับแต่ตอนนี้ลูกกลับใช้เล่ห์เหลี่ยม หลอกแม่ตัวเองด้วยกระดาษไม่กี่แผ่นคืน นั้นฉันนอนกระสับกระส่ายข่มตาไม่ลงมีบาง ยังเหมือนเสียงระเตือนภัยดังอยู่ในใจ ฉันนึกถึงสมุดบัญชีเงินฝากที่ซ่อนไว้ใน ผ้าซับในก้นกระเป๋าหรือว่าพวกมันจะรู้ แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นฉันโทรศัพท์ไปหายาย วันและเล่าเรื่องให้ฟังยายโยรอนถอนหายใจ ยาวอยู่ปลายสายฉันก็ไม่อยากจะสงสัยนะแต่ ฉันได้ยินว่าลูกๆของยายไปถามหลานฉัน ที่ทำงานธนาคารเขาถามเกี่ยวกับขั้นตอนการ โอนบัญชีของผู้สูงอายุฉันตัวแข็งทื่อตอน นี้ฉันเข้าใจแล้วการที่จู่ๆก็ส่งข้าวมา ส่งเอกสารมาเป็นเพียงการโหมโรงเท่านั้น บางทีพวกมันอาจจะรู้ว่าฉันมีสมุดบัญชีแต่ คงไม่คิดว่าฉันยังไม่เลอะเลือนพวกมันหวัง ว่าฉันจะหลงลืมเซ็นชื่อไปส่งเดชแล้วพวก มันก็จะค่อยๆสูบเงินที่ฉันเก็บหอมรอมริบ มาทั้งชีวิตไปฉันโทรกลับไปหาคมสันลูกชาย คนโตเพื่อถามให้รู้เรื่องแต่เขาไม่รับสาย ส่งข้อความไปก็อ่านแต่ไม่ตอบจนกระทั่ง ไบดาก็โทษกลับมาน้ำเสียงหวานกว่าทุกที แม่ครับพวกหนูคิดว่าต่อไปถ้าแม่เป็นอะไรไป จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องมรดกแม่เซ็น เอกสารให้หนูเก็บสมุดบัญชีไว้ให้ดีไหมคะ ถ้าแม่อยากใช้อะไรหนูจะถอนมาให้แม่ใช้เอง ฉันนั่งนิ่งงันนี่ลูกคิดว่าแม่ใกล้จะ ตายแล้วหรอฉันถามน้ำเสียงไม่มีความโกรธ ไม่มีการตำหนิเป็นเพียงคำถามที่ดังออกมา จากส่วนลึกของหัวใจปลายสายเงียบไปสักพัก แล้วก็ตัดไปคืนนั้นฉันกินข้าวไม่ลงฉัน หยิบสมุดบัญชีเงินฝากออกมาเปิดไปหน้าสุดท้ายที่พิมพ์ตัวเลขชัดเจน 45800 บาทฉันวางมือทาบลงบนนั้นเนิ่นนานกี่ปีที่ ฉันใช้ชีวิตอย่างประหยัดเงินทุกบาท ทุกสตางค์คือหยาดเหงื่อแรงงานแต่ตอนนี้ เพียงเพราะตัวเลขนี้ลูกทั้งสามคนของฉัน กลับพร้อมที่จะหลอกลวงแม้กระทั่งแม่ของ ตัวเองฉันลุกขึ้นยืนตัวสั่นเอาปากกากับ กระดาษมาเขียนข้อความสั้นๆสมุดบัญชีเงิน ฝากเล่มนี้ยังไม่ได้มอบอำนาจให้ผู้ใดหาก มีผู้นำเอกสารปลอมมาอ้างสิทธิกรุณาโทร แจ้งยายูรอนผู้ที่แม่ไว้วางใจที่สุดฉัน แปะกระดาษแผ่นนั้นไว้ด้านในของกระเป๋าผ้า ติดกับสมุดบัญชีและในตอนนั้นเองฉันก็ได้ ตัดสินใจแน่วแน่หากนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่ ปีฉันจะใช้ชีวิตโดยไม่ยอมให้ใครมาเหยียบ ย่ำอีกและคนที่เห็นคุณค่าในตัวฉันจริงๆไม่ใช่ลูกนายไส้ทั้งสามคน4 วันต่อมา คมสันกับลดาปรากฏตัวพร้อมกันที่บ้านพักคน ชราเป็นบ่ายวันเสาร์ที่แดดร้อนจัดพวกเขา เดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเสแสร้งแต่ และคนถือถุงผลไม้และกล่องนมมาด้วยแม่ครับ พวกผมมาเยี่ยมแม่ดูว่าแม่อยู่สุขสบายดีมอยอ คมสันเอ่ยขึ้นราวกับว่าเมื่อวานเขายังคง กอดแม่ร้องให้อยู่ฉันนั่งอยู่บนเตียงยิ้ม ตอบแม่ยังอยู่ดีขอบคุณสวรรค์ที่ยังไม่ตาย และดาหัวเราะออกมาแต่แววตากลับเผยความ กระอักกระอ่วนเธอวางกล่องนมลงบนโต๊ะแล้ว กวาดสายตามองไปรอบห้องที่เรียบง่ายแม่คะ ที่นี่ครับแคบไปหน่อยนะครับพวกหนูว่าจะให้ แม่กลับไปอยู่บ้านหนูสักพักไปพักผ่อนให้ สบายตัวอยู่ที่นี่จะสงบได้ยังไงฉันเหลือบ มองลูกสาวที่เคยบอกให้แม่ระวังตัวให้มาก ขึ้นตอนที่ฉันล้มในห้องน้ำตอนนี้เธอกลับ อยากให้ฉันกลับบ้านไม่ใช่เพราะความเป็นห่วงแต่เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมไม่ต้อง หรอกที่นี่เขาดูแลดีมากทุกเช้ามีคนมาวัด ความดันตอนกลางคืนก็มีโจ๊กร้อนๆแถมที่นี่ สงบดีไม่มีใครมาซักไซ้เรื่องสมุดบัญชีของ แม่ด้วยฉันจงใจเน้นคำท้ายและฉันก็เห็นแวว ตาของคมสันมืดลงอย่างเห็นได้ชัดเขา เปลี่ยนท่านนั่งเอานิ้วเคาะโต๊ะเบาๆจริงๆแล้วแม่อยู่ที่ไหนก็ได้ขอแค่ให้พวกผมสบายใจแต่แม่ก็แก่แล้วเรื่องเงินทองควรจะให้ คนหนุ่มสาวจัดการลูกเป็นพี่คนโตแม่เอา สมุดบัญชีมาให้ลูกเก็บไว้ให้ก็ได้ถ้าแม่ อยากใช้อะไรลูกจะถอนให้ทันทีต่อกระดาษรีบ ผสมโรงใช่ค่ะแม่แม่เก็บไว้เองเกิดมี เรื่องอะไรขึ้นมาแล้วแม่อยู่ที่นี่เผื่อ คนนอกเขาเห็นแล้วหลอกให้แม่เซ็นอะไรผิดๆไปจะลำบากนะคะเงินนั่นเป็นของแม่แม่ต้อง เก็บให้ดีแต่ทางที่ดีที่สุดคือให้พวกหนู จัดการค่าฉันพยักหน้าเบาๆน้ำเสียงของฉัน ช้าๆราวกับกำลังรินน้ำเย็นแต่ละหยดลงใน แก้วพวกลูกบอกว่าแม่ไม่ควรเก็บเงินไว้เอง กลัวคนนอกจะหลอกให้เซ็นอะไรผิดๆงั้นคนนอก ที่ไหนกันล่ะที่ยัดหนังสือมอบอำนาจ ปลอมๆใส่มือแม่เมื่อวันก่อนคนนอกที่ไหน ที่ส่งเอกสารปลอมผ่านพยาบาลมาให้แม่เซ็น ด่วนหรือว่าพวกลูกเองนั่นแหละคือคนนอกที่ แม่ยังไม่ทันได้สังเกตทั้งสองคนนิ่งอึ้ง ปลายดารู้สึกหน้าแดงก่ำส่วนคมสันก็อ้ำ อึ้งอึ้งแม่คิดว่าพวกผมมีเจตนาอะไรไม่ดีหรอ ครับพวกผมก็แค่เป็นห่วงแม่เป็นห่วงหรอถ้า เป็นห่วงทำไมวันครบรอบวันตายของพ่อพวกแก ไม่กลับมาจุดธูปให้สักดอกถ้าเป็นห่วงทำไม ทั้งสามคนถึงผลักไสแม่เหมือนเป็นก้อนนี้ ถ้าเป็นห่วงทำไมไม่โทรมาสักสายเอาแต่จ้อง สมุดบัญชีเงินไม่กี่แสนบาทฉันไม่สามารถ เก็บงำความอัดอั้นตันใจได้อีกต่อไปหลายปี ที่อดทนมาตอนนี้หัวใจของฉันแทบจะระเบิด ออกมาฉันลุกขึ้นเดินไปที่โต๊ะหยิบกระเป๋า ผ้าออกมาแล้วดึงสมุดบัญชีเงินฝากวางลงบน โต๊ะไม้นี่ไงอยากดูก็ดูไปแต่แม่ไม่ให้ใคร ทั้งนั้นแม่ยังไม่เหลือขนาดที่จะต้องให้ลูก ลูกมาเก็บเงินให้ทุกบาททุกสตางค์และถ้า วันไหนแม่ตายไปก็อย่าหวังว่าจะได้เงินสัก บาทจากสมุดเล่มนี้น้ำเสียงของฉันเด็ดขาด มือสั่นแต่ดวงตาไม่เปียกชื้นอีกต่อไปหัวใจที่เคยอ่อนแอบัดนี้กลับแข็งแกร่งดังหิน ผาคมสันโกรธจนลุกขึ้นพรวดต่อยเข้าไปที่ ขอบเตียงแม่จะคิดยังไงก็ได้พวกผมจะไม่มา อีกแล้วก็ดีแม่ไม่ต้องการลูกที่กลับมาก็ ต่อเมื่อได้กลิ่นเงินดอดและดาดึงแขนคม สันลากออกไปข้างนอก แต่ตอนที่เดินผ่านประตูเธอหันกลับมาแววตา ไม่ใช่เด็กสาวคนเดิมอีกต่อไปแต่เป็นแววตา ของผู้หญิงที่เย็นชาและอิจฉริยาแล้วแม่จะ เห็นว่าถ้าไม่มีพวกหนูใครจะดูแลแหประตู ถูกปิดลงเสียงดังปังฉันยืนนิ่งมองสมุด บัญชีเงินฝากแล้วก็ถอนหายใจยาวดูแลแม่ งั้นเหรอฉันพึมพำกับตัวเองมีคนที่ดีกว่า พวกแกตั้งเยอะและในชั่วขณะนั้นชื่อของยาย ยูรนานันก็ปรากฏขึ้นในความคิดของฉัน เหมือนแสงไฟที่ส่องสว่างในคืนอันมืดมิดคน เดียวที่ไม่เคยถามว่าฉันมีเงินเท่าไหร่ แต่กลับถามอยู่เสมอว่าฉันกินข้าวแล้วหรือ ยังฉันนั่งอยู่ในห้องสีขาวสะอาดของบ้าน พักคนชราตลอดบ่ายวันนั้นจิตใจเงียบสงัด เหมือนกระดาษเปล่าเสียงอึกทึกพระนอกดู เหมือนจะไม่สามารถเข้ามาถึงตัวฉันได้เลย ประโยคที่ว่าแล้วแม่จะเห็นว่าถ้าไม่มีพวก หนูใครจะดูแลแม่ของลดายังคงดังกล้องอยู่ ในหูเหมือนบทเพลงราคาถูกไม่มีใครดูแลฉัน งั้นหรือฉันเปิดโทรศัพท์มือถือเครื่อง เก่าที่ทาซื้อให้เมื่อหลายปีก่อนซึ่งไม่ ค่อยได้ใช้งานอะไรนอกจากการรับสายวัน หรือบางครั้งก็กดดูนาฬิกาฉันกดปุ่มโทรไป หายายารอนฮัลโหลยายดาหรือเสียงของยาย ยารอนยังคงคุ้นเคยและแจ่มใสแต่ทำไมตอนนี้ ถึงได้ฟังดูอบอุ่นใจอย่างน่าประหลาดคืน นี้ฉันอยากกลับไปกินข้าวบ้านยายยายทำกับข้าวอะไรหรือเปล่าปลายสายเงียบไป 2-3 วินาทีแล้วก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นโทษ เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรมีสีฉันเพิ่งทำแกงส้มมีปลาอูเค็มแล้วก็มีกุ้งผัดสตอของโปรด ยายด้วยรีบกลับมาเลยนะฉันยิ้มทั้งที่น้ำตาไหลอาบแก้มเพียงแค่อาหารมื้อธรรมดาก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นมนุษย์ที่มี คุณค่าฉันขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพื่อกลับ บ้าน 2-3 ชั่วโมงพยาบาลสาวช่วยฉันเรียกรถ แท็กซี่ระหว่างทางกลับบ้านฉันกอดกระเป๋า ผ้าไว้แน่บอกเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันที่ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะได้กลับบ้านจริงๆไม่ใช่แค่ที่พักชั่วคราวปลดบ้านของยาย เยาวรอนอยู่ในซอยเล็กๆที่เฉื่อยชะแต่สะอาดพอ เห็นฉันยายยารอนก็รีบดึงเก้าอี้ถอดผ้ากัน เปื้อนแล้วตักข้าวให้นั่งก่อนยายเร็วๆเลย จะได้กินร้อนๆกินเสร็จจะได้ดื่มน้ำชาให้ อุ่นท้องฉันกินไปพลางน้ำตาไหลไปพลางไม่มี ใครถามว่าฉันร้องให้ทำไมและไม่มีใคร ต้องการฟังฉันระบายความในใจเหมือนนั้นคือ ความสงบสุขที่ฉันโหยหามาตลอดหลายปีหลัง อาหารยายโยรันรินน้ำชาร้อนๆให้แล้วนั่ง ตรงข้ามมองฉันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามว่ายาย คิดจะกลับมาอยู่กับฉันที่นี่มอยบ้านหลัง นี้ไม่ใหญ่ไม่สวยแต่มีลานปลูกผักมีชานที่ ยายชอบนั่งตากแดดทุกวันถ้าฉันไปตลาดยาย ช่วยดูหม้อน้ำให้ได้มอยฉันนิ่งเงียบนานมาก แล้วที่ไม่มีใครชวนฉันไปอยู่ด้วยโดยไม่มี เงื่อนเคือนไม่มีการเอ่ยถึงสมุดบัญชีเงิน ฝากไม่มีการพูดถึงเรื่องลูกๆฉันมอง ยายอยู่วันแล้วถามเสียงเบาแล้วฉันมาอยู่ด้วย ยายไม่กลัวลำบากหอรอยายโยวันสายหน้าฉัน อยู่คนเดียวจนชินแล้วแต่พอแก่ตัวก็กลัว ตัวตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนกันยายมาอยู่ ด้วยฉันก็มีคนคุยด้วยได้ประโยชน์ทั้งสอง ฝ่ายฉันนั่งถอนหายใจยาวแล้วฉันก็หยิบ กระดาษแผ่นหนึ่งออกมาเป็นหนังสือมอบอำนาจ ที่ฉันแอบไปทำที่สำนักงานทนายความเมื่อ3 เดือนก่อนตอนที่ยังพอมีสติสำนันครบถ้วน เอกสารนั้นระบุชัดเจนว่าหากวันใดที่ฉัน ไม่สามารถดูแลตัวเองได้อีกต่อไปผู้มี สิทธิ์ดูแลและใช้ทรัพย์สินของฉันคือ ยายวันไม่ใช่ลูกในไส้ทั้ง3คนฉันยื่นให้ ยายวัดดูยายยาวตกใจยายทำแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ตอนที่ยายตักโจ๊กให้ฉันกินโดยไม่สนว่าในกระเป๋าฉันมีเงินกี่ บาทตั้งแต่ตอนที่ยายไปซื้อยาแก้ปวดหัวให้ ฉันด้วยเงินที่ขายผักในสวนและตั้งแต่ตอน ที่ยายพูดว่าถ้ายายไม่อยู่ที่นี่แล้วบ้าน ฉันคงจะเงียบเหงาแย่ฉันรู้ดีว่าฉันได้พบ คนที่มองฉันเป็นมนุษย์จริงๆแล้วยายวรัน น้ำตาคลอเบ้าฉันบีบมือยายวรันฉันใกล้จะ ลงแล้วอาจจะอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่ปีแต่ อย่างน้อยฉันก็อยากใช้ชีวิตในวันสุดท้าย ยังมีศักดิ์ดีไม่ถูกตีค่าด้วยสมุด บัญชีไม่ถูกหลอกลวงด้วยน้ำตาจะเข้คืนนั้น ฉันอนค้างที่บ้านยายอยู่รอนหมอนแข็งเตียง ส่งเสียงเอียดาดยุงบินหึงอยู่ข้างหูแต่ แปลกที่ฉันกลับหลับสนิทกว่าคืนไหนๆในบ้าน พักคนชราและในความฝันฉันเห็นตาหลำยิ้มยืน อยู่ข้างหน้าต่างยื่นมือออกมาบอกฉันว่า อยู่ต่อไปเถอะนะที่นี่ดีแล้วฉันกลับไปที่ บ้านพักคนชราในเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อเก็บ ของ 2-3 อย่างตั้งใจว่าจะย้ายมาอยู่บ้าน ยายวรนอยอย่างถาวรพยาบาลสาวประหลาดใจถาม ฉันว่าคุณยายจะย้ายไปที่อื่นรอข้าฉัน เพียงแค่ยิ้มเบาๆไม่ได้อธิบายอะไรมาก สำหรับฉันคำว่าบ้านพักฟังดูเหมือนคุกแต่ บ้านของยายโยรอนคือที่ที่ฉันหายใจได้ ยังเต็มปอดจริงๆฉันเก็บของอย่างเรียบร้อยมีแค่เสื้อผ้าไม่กี่ชุดของชายเล็ก น้อยและกระเป๋าผ้าใบเดิมที่บรรจุสมุด บัญชีเงินฝากกับหนังสือมอบอำนาจทุกอย่าง พอดีสำหรับคนอายุ 80 ปีที่ไม่อยากจะยึด ติดกับอะไรอีกแล้วแต่ท่อทันทีที่ฉันก้าว เท้าออกจากประตูบ้านพักเสียงโทรศัพท์ก็ ดังขึ้นเป็นเบอร์ของคมสันฉันรับสายยังไม่ทันได้ทักทายเสียงเกรวกราชก็ดังขึ้นแม่ กำลังทำอะไรอยู่ทำไมถึงย้ายออกจากบ้านพัก โดยไม่บอกพวกผมแม่คิดจะเล่นละเคราะห์อะไร อีกฉันถอนหายใจแม่ไม่ได้เล่นละเคราะห์ อะไรทั้งนั้นแม่แค่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น ที่แม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ใช่เงาของ กองเงินในกระเป๋าคมสันตะอกกลับมายายยูรน นั่นใช่ไหมที่ยุแม่พวกผมรู้ว่ายายแก่จ้อง แม่มานานแล้วตอนนี้พอได้ใจแม่แล้วก็คิดจะ ฮุบสมบัติใช่ไหมฉันหัวเราะออกมาเป็น เสียงหัวเราะที่คมคืนที่สุดเป็นครั้งแรกคม สันถ้าแม่เป็นต้นไม้พวกแกก็เป็นคนตัด รากมันเองอย่าไปโทษใครที่มารดน้ำเลยฉัน วางสายใจพลันเบาหวิวเหมือนเพิงปัดฝุ่นที่ ก่อมานานออกไปแต่ฉันไม่คาดคิดเลยว่า เพียง3 วันหลังจากนั้นลูกทั้ง3 คนของ ฉันจะบุกมาถึงบ้านยายวันไม่มีการบอกล่วง หน้าไม่มีการเคาะประตูคมสันเป็นคนผลัก ประตูเข้ามาคนแรกใบหน้าแดงกำยายรู้ว่า แม่ผมเป็นคนยังไงเขาชี้หน้ายายวันแล้วหัน มาทางฉันตะคอกทีละคำแม่คิดจะเล่นตลกอะไร ท้ายที่สุดเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยแม่มองหน้าลูกทั้งสามแล้วพูดด้วยเสียงสั่นๆว่า เงิน400,000ไม่ใช่เพราะแม่ไม่รักพวกแกแต่เพราะช่วงเวลาที่แม่ล้มป่วยไม่มีใครสักคนอยู่ข้างแม่ยกเว้นเขาคนที่พวกแกเห็นเป็นคนนอก ลูกทั้งสามเงียบงันน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเพราะนี่คือความจริงที่พวกเขาไม่เคยยอมรับ ชายข้างบ้านเดินเข้ามาแล้วพูดเบาๆว่า ผมไม่ต้องการเงินของแม่เลยครับแค่แม่ไม่โดดเดี่ยวผมก็พอใจ แม่ยิ้มอ่อนๆก่อนพูดว่า วันนี้แม่ไม่